สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกคือเก่านะครับกับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ มื้อนี้ก็สิมาติดตามงานนะครับ งานที่ว่าผมตัดแต่งกิ่งฝรั่งไปนะครับ ต้นที่ว่ามันมีอายุเจ็ดปีไปแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ ว่าผม ตัดไปถึงใดแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เช้าวันที่เก้าครับ วันพฤหัส เดือนพฤศจิกายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็เวลาอยู่ประมาณสองโมงเช้านะครับมื้อนี้ผมก็มาไวนะครับ ก็สิมาเฮ็ดงานให้มันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าผมตัด แต่งกิ่งฝรั่งนะครับ คือเฮ็ดสาวนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ออกยอดออกดอกมาใหม่นะครับให้มันดกกว่าเก่าเนาะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็คือมีดนะครับ แล้วก็เลื่อยนะครับ ไปครับไปรับชมกันครับ นี่แหละครับ ต้นที่ว่าผมตัดแล้วนะครับ มันก็สิโล้นแบบนี้แหละครับนี่ บ่ให้มันมี ใบหลงเหลือนะครับ อันนี้มันก็ประหยัดนะครับ ค่าใช้จ่าย ในการซื้อยานะครับ มาฉีดแมลง ฉีดเพลี้ยเขานะครับ ก็คือเฮ็ดให้เขาโล้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็สิแตก ยอดแตกกิ่งออกมาใหม่นะครับ ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนเนาะครับ กว่าสิได้เนาะ กว่าเขาสิแตกเนาะครับ อุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้ตัดแต่งกิ่งก็มีมีดนะครับ แล้วก็เลื่อย ลักษณะผมตัดเนาะครับ ถ้าเป็นเลื่อยนะครับ มันก็สิดีหน่อยนะครับ เขาก็สิบ่ฉีกเนาะครับ กิ่ง เห็นบ่ครับ เวลานั้นเขาก็สิออก ออกยอด ตามนี่นะครับ ตามตาเขานี่ครับ แบบจั่งซี้ครับนี่ ออกมาใหม่นะครับ แล้วครับอีกแบบหนึ่งเนาะครับ ที่ผมใช้มีดเนาะครับ ข้อเสียมันก็เป็นจั่งซี้แหละครับเบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง มันก็ฉีกเนาะครับ เบิ่งแล้วมันก็ บ่สวยงามเนาะ เดี๋ยวลักษณะแบบนี้นี่ เดี๋ยวผมก็จะเอาเลื่อยเนาะครับ มาเลื่อยเนาะครับ ให้เขากลมแบบนี้ครับนี่ เวลาเขาแทงยอดแทงของหยังออกมาเนี่ยมันสิได้เบิ่งงามเนาะครับ กะมื้อนี้ก็สิพามาติดตามเนาะครับ ผมก็เฮ็ด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เกือบแล้วหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดก็อยู่ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ผมสิพาย่างเบิ่งนะครับมื้อนี้ มาอัปเดตนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ กว่าจะตัดแล้วนะครับ มันก็ใช้เวลา เพราะว่าต้นเขาก็ใหญ่เนาะครับ อายุหลายนำ กิ่งมันก็หลายไปนำนะครับ นี่ครับ ไอ้ฝั่งทางนู้นนะครับ ที่ว่ามีป่ากล้วยนำนะครับ อันนั้นคือป่าน้อยเนาะครับ อันนั้นก็เก็บขายได้เรื่อยๆอยู่ครับ ยังบ่หมดชุดเนาะครับ เดี๋ยวผมเสร็จจากตรงนี้ผมก็จะไปตัดแต่งกิ่งอันนู้นนะครับ ป่าน้อย เพื่อที่ให้เขาออกลูกออกผลมาอีกเนาะครับ มันก็สิบ่ได้เป็นการเสียเวลาเนาะครับ บ่ต้องรอให้เก็บหมดเนาะครับ อันนี้ก็สิรออยู่ประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนาะครับ เดือนนี้ก็พฤศจิกาเนาะครับ ก็ไล่ไปครับ ก็ประมาณเดือนมีนาพู้นแหล้วครับ มีนามิถุนาเนาะครับ กว่าจะได้ห่อเนาะ เสร็จนี่ผมก็สิพักต้นไว้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังบ่มาใส่ปุ๋ยยังบ่มารดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมก็สิรอให้เขาแตกยอดออกมาให้เห็นก่อนเนาะครับ แล้วผมก็สิหาปุ๋ยนะครับ รดน้ำเขานะครับ ถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยแหละครับเฮ็ดผู้เดียว ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ผลผลิตเนาะครับ ต้นมันก็โทรม ถ้าเราตัดแบบนี้แล้วมันบ่โทรมเนาะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งแตกดอกออกมาให้เราห่อใหม่เนาะครับ มันมีอยู่ต้นหนึ่งครับ เห็นบ่ครับข้างหน้าผมนี่ นั่นแหละครับ ผมตัดได้ครึ่งหนึ่งนะครับ พอดีเหลียวไปเห็นเจ้าที่เจ้าทางเขา เพิ่นมาอยู่เนาะครับ อยู่สวนผู้ใดมีก็อย่าไปเอาไปกินเด้อครับ นิ่มน้อยเนาะครับ เพราะว่าเขาหยิบผสมเกสรฝรั่งให้เราอย่างดีเลยครับ ให้ลูกดก นี่ครับ หังก็บ่ใหญ่ดอกครับ เพราะว่าผมบ่กล้าเอาเนาะ ผมเคยบอกแล้ว โดนเขาต่อยทีนึงมันมันแพ้นะครับ ไอ้ใบแห้งๆนี่ครับ เดี๋ยวผมก็หยิบมาเผานะครับ ให้ใบเขาร่วงออกจากกิ่งก่อนเนาะ ส่วนหนึ่งผมก็ตัดไว้นี่ครับกิ่ง เดี๋ยวก็จะเอาไว้ไปต้มข้าวโพดเนาะครับ นี่ครับ ให้เขาออกมาแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะได้บำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำเขานะครับ ที่เผาก็ ก็อีกนานอยู่นะครับ รอให้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวโพดให้สัตว์ก่อนเนาะครับ ก็สิย้านมันลุกลามไปไหม้ของเพิ่นเนาะครับ มันก็สิเสียเงินอีกเนาะผม คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่ง มาติดตามงานนะครับ ของบ่าวจังเนาะครับ ในการตัดแต่งกิ่งฝรั่งเพื่อให้ลูกเขาดกเนาะครับ รับประกันนะครับ ดกแน่นอนครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอ รออีกสี่เดือนห้าเดือนเนาะครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้นี่ลดต้นทุนครับ แต่ว่าก็เมื่อยหน่อย อันนี้ก็เป็นหงเป่าสือนะครับนี่ มื้อนี้ก็สิได้มาตัดหญ้านะครับ เพราะว่าตัดแต่งกิ่งก็แล้วแล้วเนาะครับ นะครับ มีแต่ใบนะครับ ผมยังบ่ได้โน้มเนาะครับ ใบครับ อีหลี บ่รู้ว่ามันจะได้ผลผลิตบ่ เดี๋ยวก็สิโน้มก็สิรูดใบออกนะครับ ตัดยอดเขา นี่ก็รอ บำรุงนะครับบัดนี้ฉีดยา เดี๋ยวก็ได้เวลาห่อแล้วครับบัดนี้ นะครับ เมืองมันก็รกนะครับ อ่าโอเคครับมื้อนี้ก็ บ่าวจังก็พามาเบิ่งนะครับ ในการตัดแต่งกิ่งฝรั่งนะครับ เดี๋ยวผมก็ แล้วนี่ผมก็สิไปตัดหญ้าต่อนะครับ ครับ จะ ฝากด้วยนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับของบ่าวจังเนาะครับ วันนี้ก็พามาเมืองนะครับการตัดแต่งกิ่งเนาะครับตัดให้โล้นหมดเลยนะครับบ่ให้มันมีใบ แต่ว่าเราก็ต้องรอนะครับ สี่เดือนห้าเดือนเนาะครับกว่าสิได้มาห่อเขาเนาะครับ เฮ็ดจั่งซี้ก็ผมเคยเฮ็ดสองทีแล้วนะครับ มันก็ได้ผล นะครับที่หนึ่งมันน้ำท่วมนะครับที่ผม ท่วมมิดเลยครับ แล้วผมก็ปล่อยไว้เดือนสองเดือนนะครับผมก็มาตัดแต่งกิ่งแบบนี้แหละครับ หลังจากนั้นผมก็บำรุงนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ ดกครับ ห่อบ่หวาดบ่ไหวเนาะครับ กะ ฝาก ด้วยครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับกดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้บ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์ แล้วก็ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็รับชมนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่ดีมีแห้งนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ อย่าจนครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับให้มีเงินล้านให้มีเงินแสนนะครับ โอเคครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ